สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง เวลาประมาณบ่ายสอง นะครับพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ วันนี้นะครับเดินทางนะครับมาหาปู่ สี่สิบ นะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ งวดที่ผ่านมาครับ ปูให้ เจ็ดสาม มา สามเจ็ด เอานะครับมื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็ถามกันเขามาหลาย นะครับก็จะมาเปิดดวงให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องน้ำนะครับบ่าวเฒ่าก็จะมารวมทำบุญน้ำปูน้ำพี่น้อง นะครับอ่าปูจะเฮ็ด เอ่อโรงครัวพี่น้องเห็นไหมครับผม นะครับ เข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันท่านผู้ชม นะครับมาฮอดมาถึงแล้วนะครับผม นมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ้าวเมื่อนี้ก็ได้นำได้ซื้อมาเปิดดวงให้
เจริญพร
เอฟ ซี นะครับบ่าวเฒ่าก็ได้ร่วม ทำบุญน้ำปูนะพี่น้องสร้างโรงครัว นะครับผม
เจริญพรเจริญพร
อ้าวสาธุครับปู นะครับ ยังท่านได้แล้วเนาะปู
ยัง
ยังขาดอยู่มาครับผม
ยังขาดอยู่
ยังขาดอยู่ด้วยพี่น้องเด้อปูก็ยังขาดอยู่กับหลังคาก็ยังท่านได้แล้ว อ่า
ตั้งเบิดก่อน
<laughs>
เฮ็ดตามเกิดตามมีไป
อ่าเอา
หลังคายังอยู่ครึ่งหนึ่ง
มาโค้งสุดท้ายนี่แหละพี่น้องมาไกลๆมือนะพี่น้องถามมาเร็ว ก็จะลืมนี่ครับงวดที่ผ่านมานะครับ
บน บนลงล่าง
บน บนมาล่าง
ล่างขึ้นบนคือเก่า
ล่างขึ้นบน นะปู เจ็ดสามนี่กับตัวเน้นพร้อมด้วยพี่น้องเจ็ดสองเจ็ดสาม ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ล่างนี่ปูให้หกลักสิบนะครับหกไปหกสอง
แม่น
ไปบน นะครับ มางวดที่แล้วนี่ปูเราความฝันให้แม่หมูฟังเนาะ
ค่ะ
เลขฝันปู
ฝันปู่กับแม่น
อ่า
ปู่ฝันว่ามีผู้ชายเสียชีวิตเพิ่นว่า
นี่ อันนี้ปู
อายุ อายุเพิ่นหกสิบสองปี
ปูเขียนให้แม่หมูท่านผู้ชม โอ้หกสอง เม็ดเดียว
อันนี้ปล่อยตั้งแต่วันที่หกตัวนี้
ค่ะ
เมื่อเมื่อนั้นมาบ่าวเถาฟังปูเว้าอยู่พี่น้องแต่ว่าแม่หมู
จนฮอด
แม่หมู
หมู่ผู้
แม่หมูเป็นผู้ถ่ายคลิปอ่าแม่หมูกับนี่แหละถ่ายปูบ่าวเถาก็ฟัง
ลงคลิป จ้ะ
ปูเขียนให้ หกสองตรงๆ
เพิ่นเกิดสองพันห้าร้อยห้า
ค่ะ
ครับปู
เพิ่นตายแล้วฟื้น
ครับ
ตายคักตายแน่
ค่ะ
อ่า ตายแล้วฟื้นปูว่า
อืม มันจะเป็นกันแม่น กันแม่น สองศูนย์หาที่เป็นสองหาศูนย์ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าอายุผู้ที่ตายนี่หกสิบสองปีใช่ครับ
อายุหกสิบสองนะปูเนาะอืม
แม่น
เอางวดนี้ปูงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง อ่ะ
แม่น
มา
ฝันแล้วบ่ค่ะปู่
<laughs> แม่หมูบ่อย่างนี้ครับแม่หมูมาก
มาถาแต่ความฝันปู่
เอ่อฐานความฝันปูนี่แล้วสั่น
ค่ะ
อืม
เกียบจะฝัน
เกือบจะฝันติปูเออ
จังได๋คือว่าซั่นค่ะปู่
จังไหนคือว่าเกือบปู
อันนี้ชุดเต็มล่างได้เลยนะ
ชุดเต็มล่างบ่ปู
ชุดเต็มล่างเลย
เอาพี่น้อง ชุดเต็ม อุ้ย พอฝนมาตกกะฮ้อนอย่างเดียว
เต็มล่าง แมน
อืม
ชุดเต็มล่าง
ชุดเต็มสิบหกคู่นี่บ่ปู
สิบหกคู่ตรงๆ
มีหลักสองหลักสี่หลักหก
แบบ แบบร้อยสิบงวดขึ้นจังซี่นะ
ครับอืม
ร้อยสิบกว่างวด งวดก่อนเขาบ่ได้ปล่อยอันนี้ได้เฮาตั้งเด่นๆออกมาเลยจังซี่
ครับแมน
ค่ะ
ครับผม อันนี้สิบหกคู่สิบหกคู่ล่าง
แม่น งวดงวดที่แล้วกันเฮาปล่อยสุดอันนี้มันจะเป็น หกคู่
ครับผม
หกคู่ตรงๆไหม
ครับ
งวดนี้มันได้หลายตัว หลักสิบมันหลายตัว
หลักสิบ
หลัก แมน
ศูนย์สามสี่หกปะปู
แมนหลักสิบล่าง
อืม
แบบร้อยกว่างวด
ครับ หลัก หน่วยสองสี่หกแปด นะครับอันนี้ปูจับได้ก็จะเป็นสิบหกคู่
แมน อันนี้
นะครับหลักศูนย์กับ
ผู้ลางคนเขาจะเขาเจ้าก็จะได้ <coughs> ชุดเต็มจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
อืม
หลักสิบหลักหน่วย
นี่ปูว่า
มานี้เฮาแล้วมาเน้น
ครับ
ในสิบหกตัวนี่ก็มันมันจะออกตานี่ละในร้อยสิบงวดร้อยสิบกว่างวดในจุดแดง
ครับปู ออกแน่นี่ปะปู
แม่น
พี่น้องแคปไปเด้อ
เออมันจะเป็นสิบสองชุด
อ่า
นั่นแหละ
ชุดเต็มศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปดนะครับ
แม่นมันเฮาแล้วมาเน้นที่ศูนย์จังซี่ไหม
สาม สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม แปด สี่ สี่ สอง สี่ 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 หก สี่ แปด หก หก สอง หก สี่ หก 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 แปดชุดล่างเต็มสิบหกคู่พี่น้อง ถ้าออกออกนี่นี่เล่นบอปู
แม่น
ครับผม
มันยังมาได้ในรถเฮาแล้วมาเน้นจังซี่บัด
ครับปู
เฮาเลยเน้นศูนย์จังซี่ไหม
อ่า
เน้น
นี่ ผู้ใดอยากได้ตัวเดียวแขนแขนคือซัมนี่มันบอปู
แม่นคือซ้ำนี่
ครับผม อ่า หาลอตเตอรี่ไว้ได้อพี่น้องเด้อนะครับสองคู่ปูเน้นให้หลักศูนย์วิ่งวิ่งศูนย์ตัวเดียวผู้ใดมักเลขวิ่งพี่น้อง ศูนย์หกศูนย์แปดสองคู่ซัมมาคุปูเน้นให้แล้วเนาะปูเนาะ
แม่นซ้ำเน้นให้แล้ว
ครับ อืม
อันนั้นคือล่าง
ครับ
มาโค้งสุดท้าย
ครับ
จะมีล่างมีบนพร้อม
มีลางมีบท <laughs> มาที่วัดโชคดีพี่น้อง
แม่น
นะครับมาใกล้ๆอ่าได้
จะมีล่างมีบนอันนี้คือชุดบน
ชุดเต็มบนแคปหน้าจอพี่น้อง
แม่น
อ่า
ชุดเต็มบนนี่
ชุด
มันมันจะออกตะแนงสิในตัวขีดแดงๆนี่
กับปู
นี่ที่ห้องเน้น
อืม
แบบร้อยสิบงวดขึ้น
ครับ ลักซิบบน
ลัก
ศูนย์สอง หกแปดปะปัว
แม่น
หลักหน่วยศูนย์ห้าเจ็ด นะครับอันนี้ได้สิบห้าชุดตรงๆพี่น้อง
งวดก่อนหลักหน่วยมันจะได้อยู่สองสองโต
ครับ
ศูนย์กับ งวดก่อนมันจะได้สองกับห้า
ครับปู
บน
ครับ
สองกับห้า
ศูนย์
วันนี้ลักร้อยกับแบบร้อยร้อยงวดขึ้นนี่กันเนี่ย
ครับ
ร้อยสิบงวดขึ้นอันนี้ร้อยสิบงวดขึ้นร้อยสิบงวดขึ้น
อ๋อปู ศูนย์หาเจ็ดนี่กับสิบบนขึ้นกันบ่ปู
แมน
เอาพี่น้องหลักร้อยพี่น้องหลักร้อยศูนย์สองหกแปดเด้อท่านผู้ชมเด้อ
หลักร้อย อันนี้
หลักสิบศูนย์หาเจ็ดพี่น้องหลักสิบศูนย์หาเจ็ด
เอ่ออันนี้ครบบน
หลักหน่วยหนึ่งสาม เจ็ดแปดเก้าอันนี้ครบบนท่านผู้ชมนี่
แมนครบบน
หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยพี่น้อง <laughs> บ่าวเทาอ่ะ
แบบครบครบ
อ่าอันนี้เป็นหลักสิบด้วยพี่น้องได้ศูนย์หาเจ็ดหลักสิบ ศูนย์สองหกแปดหลักร้อย หนึ่งสามเจ็ดแปดเก้าหลักหน่วย
อันนั้น อันนั้นคือสุดเต็ม
เดี๋ยวปูผมให้เป็นเบิงชุดเต็มแคปหน้าจอพี่น้อง
อ่า
ชุดเต็มบน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า อันนี้ชุดเต็มบนท่านผู้ชมปูให้เบิงชุดเต็มบน
แมน
ครับ
แบบยาวๆ เฮามันเน้นที่
ครับ
ศูนย์กับเจ็ดหลักสิบ
เน้นศูนย์กับเจ็ดหลักสิบ
หลักหน่วยหนึ่งกับเก้าสิไหม
ครับผม
นี่ละมันจะมาเป็นจังซี่
โอ้เอาพี่น้องบาทนี่ ชุดบนปูกระคัดให้แล้ววงกลมให้แล้ว
งานอันนี้คือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย
ครับ อ่า
นี่เฮาเน้นสองตัว
ครับ
กันเน้นตัวเดียวมันมักลงล่าง
ค่ะ
ครับปู
ก็ยังเฮาเน้นเจ็ดเงินเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
แดนลงล่าง
เน้นให้ศูนย์กับเจ็ดหลักสิบ ป้าดมาถือเลขมักเถอะละปู ศูนย์เก้ากับเจ็ดเก้านี่ไหมพี่น้อง นะครับจังได้กะ กันบนกันล่างไว้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับก็จะเป็นเลขแค่หกคู่เท่านั้นที่ปูเน้นให้นี่ครับชุดบนชุดล่าง
อ่า
เห็นบ่ท่านผู้ชม
แม่
นะครับหกคู่นี่ครับ ติดไว้เลย นะครับติดไว้เลยชุดที่ปูคัดให้ นะครับ ศูนย์หก
มันจะมีชุดเต็ม
ครับ
สิบหกชุด ตรงอันนี้สิบห้าชุดตรงประมาณ
ครับผม
นั้น
วงกลมให้สองคู่ป่ะปู
วงกลมสองคู
ครับ
มัน ฝันเห็นกบแม่ไม่หมู
ครับ
โอ้ฟันเห็ดกลมบ่ครับปู
แม่น
อ่า แม่หมูรอดแต่ว่าปูจะ
นี่แหละรอ
เออ
ฝันอ่า
รอว่าปูจะฟันนี่แหละค่ะปู
เออ
มันเขาเน้นสี่คูณว่าล่ะ
ครับ
ค่ะ
มันนี่ ไปไปทำความสะอาดอยู่แถวประตูโขงวัดนะ
ครับ
ค่ะ
ครับปู
มันก็จะกันมาแต่ทำบุญทั้งในบุพวก พวก ยุ่มพอยุ่มแม่ยังก็เจ้านะเต็มรถสองคัน
ค่ะ
ครับผม
สามคัน
อืม
ก็เจ้าก็เลี้ยวเลี้ยวเห็นเอ้า
ครับปู ครับ
พ่อปูพอดีพระท่าน
ครับผม
พอดีละท่านลงลงลงมาจอดจอดจอดเลยก็เจ้าก็เลยลงจากรถมานุ่งขาวห่มขาวไหม
ครับ
อืม
อืม
เออมาแต่ทำบุญไหม
ครับ
ค่ะ
พระเจ้าก็เลยเตรียมดอกไม้ดอกตอกสิเปิดดวง
ครับผม
งวดเมื่อใดมันบ่หมานคักไหมปูว่าสั่น
ครับ
เสี่ยวมันหมานคักๆว่าสั่น
อ่า
โอ้ค่ะ
เขาเจ้าก็เลยไปเก็บดอกไม้อิหยังมาเนี่ย
ครับ
เขาคือบ่ลงไปอันทั้งใต้ไป เฮ็ดทำไปที่อยู่พุ่นมาเอานี่ก็ได้ว่าสั่น
ครับ
โอ้ยข้าเฮ็ดทำความสะอาดทั้งนี้อยู่ผ้าเน้นผ้าผ้าผ้าเน้นก็เจ้าทำความสะอาดอยู่นั่นดอก
ครับ
มันก็เจ้าเลย เฮ็ดซอยไปโจมเกตตังเฮอะพวกง่าไม้ง่าอะไร
ครับ
กบมันเต้นออกนี่นะ
อืม
โอ้ค่ะ
เออเต้นย่าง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 ไปกบ
ครับ
<laughs> ค่ะ
เออก็เลยเน้นใส่เลขฝันเลย
อ
โอ
ความฝันื
้
ม พี่น้อง
เนาะ
ปูว่าจะมีเก่าแม่นบ่ค่ะปู
อ่า
อืม
นะครับ ปูว่าฝันเห็นกบตัวใหญ่บ่ปู
เก้าเก้าว่าจำเป็นต้องมีตะกุ้งนี่
ค่ะ
กบกับเก้าติปู
กบกับเก่าค่ะ
กบกับเก้า
กบตัวใหญ่บ่ครับผม
กบตัวใหญ่เนาะก็เต้นข้างย่างข้างย่างเอ้า
อ่า
อืม
เอาพี่น้อง
กบเข้าไปและบาดนี่เราไม่วาง
อืม
ค่ะ
แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อมื้อนี้ที่ว่ามาโค้งสุดท้ายโชคดี นะครับ
อืม
หกคู่นี้ติดไว้เลยพี่น้อง นะครับ ปูคัดมาให้แล้ว ถ้าผู้ใดมักล่างมักบนกะ ศูนย์หกศูนย์แปดนะครับ อันนี้ปูเน้นล่างนะครับ ชุดบน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า ชุดบนปูวงกลมให้สองคู่ ศูนย์เก้ากับเจ็ดเก้าพี่น้อง นะครับ ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักสามโตวเอาหลักร้อยปูใส่ หลักร้อยศูนย์สองหกแปด นะครับ หลักสิบ ศูนย์ห้าเจ็ดปูเน้นศูนย์กับเจ็ด หลักหน่วยหนึ่งสามเจ็ดแปดเก้าปูเน้นหนึ่งกับเก้า ปูมักเก้าปูมั่นใจเก้าปูว่าบ่เป็นฝันเห็นตะกุ้งจะเป็นเก้าฝันเห็นกบกับเก้าปูว่า อ่า โอ้ เนาะ ปูฝันแม่นเด้อท่านผู้ชม
แม่นค่ะงวดที่แล้วหกสองเข้าตรงๆเลยนะคะ
งวดที่แล้วนี่ เออหกสอง คนถูกน้ำไหลบ่ปู
หลายอยู่ดิ
ค่ะ
แม่นบ่ครับ
อาจารย์บ่
ผมน่ะฟังอยู่มันนั่นผมลดลดบ่ได้
มันบ่ได้หลายปานใด
ก็บ่ได้ อ่าฟังปูเว้าอยู่พี่น้องรับ
เขาเจ้ามาก็มีแต่ให้แต่เลขฝันนี่แหละบ่
อืม
มือ
เห็น
ได้ให้เลขสุดนะ
มือนั้นเนาะเขาเจ้าก็จะได้หลายอยู่เด้
เอา
แม่น
ซุ่มแม่ออกเพิ่นมาเนาะ
เอาซุ่มไอ้ซุ่มคุณแม่ที่เพิ่นมาถวายน้ำเพิ่นมา
ค่ะ
เออเออเออเขาเจ้ามาแล้วเมื่อวานนี่
เปิดดวงนั่นเนาะปูเนาะ
โอ้เขาเจ้ามาแล้วแม่นบ่ค่ะเขาเจ้าได้ไปแล้ว
มาแล้วบ่ปูอืม
เออเขาเจ้าได้
อ
ค่ะ
ไปแล้ว
ืม
เอาค่ะผู้ชมมาทีหลังเท่าเก่าทีหลังนี่แหละ
อ่า
ปูมักเก่า
ก็เลยเน้นให้แต่เขาเจ้าสองคู่นี่นะ
ค่ะ
ครับเน้นศูนย์เก้ากับเจ็ดเก้าบ่ปู
อืม
แม่นกับตัวนี้
สาธุพี่น้องนะครับเนาะ ถามมาศูนย์เก้าเจ็ดเก้าจะได้มาทำบุญน้ำปูอีกเด้อพี่น้อง ซอยปูสางโล่งขั้วนะครับท่านผู้ชมปูกวายังขาดอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับยังขาดอยู่นะพี่น้องเนาะ
หลายอย่าง
ยังขาดหลายอย่างอยู่พี่น้องนะครับ
ค่ะ
อ่า ก็คอยเฮ็ดไปเนาะปูเนาะ
แม่นตามไปตามนี่ไป
คอยเฮ็ดไปพี่น้องอืม
ค่ะ
นะครับ เอานะครับแคปหน้าจอถ้าชุดเต็มพี่น้องชุดเต็มบนนี่ครับ หลักร้อยเห็นชัดบ่ เอฟ ซี แล้วมาปูเขียนสีเบิ่งบ่ชัดอันนี้พี่น้องบ่าวเฒ่าขยายตัวง่ายๆให้ หลักร้อยศูนย์สองหกแปด หลักสิบบนศูนย์ห้าเจ็ดเน้นที่ศูนย์กับเจ็ด หลักหน่วยบนหนึ่งสามเจ็ดแปดเก้าปูเน้นที่หนึ่งกับเก้านะครับท่านผู้ชมอันนี้ชุดเต็มบน แคปใบเบิ้งพี่น้องชุดเต็มบนแคปไว้ดู นะครับอ่าอันนี้ชุดที่ปูคัดมาให้แล้ว นะครับนี่พี่น้อง นะครับบนสี่คู่เหลือเน้นๆสี่คู่ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า ล่างสองคู่นะครับศูนย์หกศูนย์แปดนะครับซัมมาปูเน้นให้แล้วนะปูเนาะ
แม่น
อ่าท่านผู้ชมไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่พี่น้องเพื่อได้โชคนะครับผมเพื่อได้มาอ่าร่วมบุญน้ำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่าเพื่อได้ร่วมบุญซอยปูสั่งนะพี่น้องเนาะเอ่อปูก็จะเห็ดหลายอย่าง
<laughs>
<laughs> เอากราบขอบบุญขอบคุณปูครับผม
เจริญพร
สาธุค่ะขอให้โชคให้มันนำ
ครับสา ธุครับผม